ดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวาสนาสอนตัดสอนเย็บนะคะ ในคลิปนี้จะเป็นการรีวิวพาดูเบื้องหลังของผ้าถุงที่ตัดเย็บเสร็จแล้วนะคะ ที่เคยตัดของทางร้านไปค่ะ ผ้าถุงที่ทุกคนเห็นอยู่เนี้ยจะเป็นผ้าถุงป้ายเปิดตลอดนะคะ ทุกคน ป้ายเปิดตลอดก็หมายถึงเราจะไม่มีการเย็บล็อกเลยนะคะ แต่จะมีตะเข็บข้างค่ะสำหรับผ้าถุงทรงนี้นะคะ แล้วก็จะมีเชือกผูกด้านในค่ะ เพื่อให้ใส่แล้วรัดสะโพกไว้ เวลาเรานั่งหรือจะเดินก็จะมองดูกระชับมากกว่าที่เราจะไม่ผูกนะคะ วิธีการสร้างแบบชายสอบตัวนี้จะมากกว่าผ้าถุงป้ายทบนะคะ ก็คือถ้าเป็นผ้าถุงป้ายทบอ่ะ คือเราจะสอบมาตรฐานเลยอยู่ที่สามเซนนะคะ แต่ตัวนี้จะสอบอยู่ที่สี่เซนห้าเซนก็แล้วแต่โครงสร้างของผ้าถุงเลยค่ะ ผ้าถุงตัวนี้ก็จะเป็นทบหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาเรียกก็เป็นขอบในตัวค่ะ ตัวนี้นะคะ เราจะเห็นว่ามีขอบไม่มีขอบต่างหากยื่นขึ้นไปนะคะ ขอบในตัวเวลาเราเย็บอ่ะก็จะต้องใช้ผ้าหลบที่เขาโค้งๆนะคะ เพื่อให้พับเย็บออกมาแล้ว เขาก็จะเรียบแบบนี้ค่ะ มองดูไม่ยับไม่ย่นนะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ ก็มีสอนนะคะ ข้อดีของผ้าถุงป้ายเปิดตลอดก็คือ เราสามารถที่จะขยับตะขอได้ง่ายค่ะ อ้วนขึ้นหรือผอมลงก็ขยับตะขอได้ง่ายๆเลยค่ะนะคะ ก็ทำง่ายค่ะสำหรับ คลิปนี้ก็จะมีรีวิวให้ดูสามตัวนะคะ ทั้งมีเชือกผูกด้านในและก็ไม่มีเชือกผูกนะคะ วิธีการสร้างคล้ายกันค่ะ แต่แตกต่างกันนิดหน่อย ถ้าเกิดไม่มีเชือกผูกเราก็จะใช้ศอกมากกว่าหน่อยนี้นะคะ
พาชมผ้าถุงอีกตัวหนึ่งค่ะ นี่ก็ตัดเย็บเพิ่งเสร็จนะคะ เป็นผ้าถุงป้ายเปิดตลอดนะคะ นี่แต่มีตะเข็บข้างค่ะ มีตะเข็บข้างนะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ นี่เราก็จะมีตะขอเกี่ยวสองคู่นะคะ คือเกี่ยวได้ทั้งเอวสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด ก็คือตัวในนี่ แล้วก็ตัวนอกนี่คือสามสิบสองนะคะ แล้วก็สรุปง่ายๆว่าถ้าเกิดว่าเราจะเกี่ยวแบบเปลี่ยนไซส์อย่างเงี้ย ตะขอบนล่างเนี่ยจะอยู่แค่สองตัวอยู่ที่เดิม ตัวบนนี่จะติดอยู่แค่ข้างล่างนะคะ แต่ตัวตัวที่ซ่อนอยู่ข้างในเนี่ยจะติดด้านบนขอบแทนนะคะ คือเขาจะติดย้อนกันนะคะ ทุกคนนะคะ อ่า ทีเนี้ยเวลาเราเกี่ยวหลังที่เราวัดไซส์แล้วนะคะ เอวสามสิบเอ็ด ก็คือไซส์นี้ อันนี้สามสิบสองคือนี่ อ่ะพอเราจะเกี่ยวตะขอตัวในเราเกี่ยวที่สามสิบเอ็ดนะคะ แล้วเราก็มาติดตรงข้างในนี่ต้องทำทีละขั้นตอนนะคะ ช่วงเกี่ยวตะขอเนี่ย ถ้าเราทำแบบทีเดียววัดไปเลยอ่ะ เขาจะเกี่ยวไม่ตรงกันค่ะ เขาจะเยื้องนะคะ นี่ อันนี้สามสิบเอ็ดนะคะ พอสามสิบสองเราก็มาเกี่ยวที่สามสิบสองนะคะ เราก็มาเกี่ยวที่สามสิบสอง แล้วก็ติ๊กสามสิบสอง แล้วก็ติด แล้วก็จะได้มาเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ อันนี้เป็นผ้าที่เป็นทรงแบบแบบตรงๆนะคะ แต่ทำไมถึงมีตะเข็บข้าง เพราะว่าที่เราต่อตะเข็บข้างเพื่อให้มองดูตะเข็บเขาจะได้อยู่ข้างค่ะ เพราะว่าผ้าถุงแบบนี้เขาจะมีลายซ่อนอยู่นะคะ นี่เป็นผ้าหน้าแคบนะคะ ทุกคนจะเห็นว่าซ่อนอยู่ใต้ด้านในนี่ อันนี้ก็คืออันนี้ หลังจากที่เราตัดชิ้นหน้าชิ้นหลังแล้วอ่ะสองชิ้นป้ายเนี่ยเราจะมาต่อกันก็คือเส้นนี้นะคะ ต่อก่อนที่จะรีดกาวนะคะ นี่เมื่อรีดกาวแล้วก็จะเรียบค่ะ แบบนี้นะคะ คือจะไม่มีรอยต่อนะที่กาว คือจะต้องต่อที่ผ้าก่อน ต่อผ้าให้เรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็รีดแบรีดแบแล้วก็ตัดกาวนะคะ เป็นแบบนี้ แต่ถ้าเราไม่ทำแบบนี้ผ้าถุงแบบนี้ที่เขาเป็นหน้าแคบอะค่ะ ตะเข็บอะเขาจะมาอยู่แบบสเปะสปะอยู่แถวหลังเนี่ยค่ะ ไม่สวยไม่ได้สัดส่วนนะคะ ก็แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็ทำง่ายค่ะนะคะ ใครจะเอาชายศอกก็ได้อย่างตัวที่แล้วเขาก็เอาศอกศอกประมาณสองเซนนะคะ แต่ตัวนี้เอาตรงๆเลยค่ะนะคะ แพทเทิร์นก็จะเป็นแบบนี้ค่ะนะคะ นี่คนนี้เขาตัดหลายตัวแล้วค่ะทุกคน อันนี้เป็นผ้า เป็นผ้าไทยนะคะ เป็นผ้าไหมอ่ะ เนี่ยค่ะ แพทเทิร์นก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เวลาสร้างเราก็สร้างเต็มแบบนี้ แต่ชิ้นที่พับเนี่ย อันนี้ก็คือเราจะเกือบติดข้างเลยค่ะนะคะ ใครจะทำเป็นเชือกผูกด้านในก็ได้นะ ถ้าเชือกผูกด้านในตรงเนี้ยจะจะเยอะมากกว่านี้หน่อยนะคะ เพราะเรามีเชือกแต่อันนี้ไม่มีเชือกเราก็เลยอยู่แบบนี้ อยู่แบบนี้นะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ เวลาเราเกี่ยวตะขอเราก็ขยับได้เนี่ยปรับไซส์ได้ง่ายค่ะแบบนี้นะคะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ตัวที่แล้วนี่จะเป็นเส้นในค่ะ แต่ตัวนี้เขาบอกเขาอยากใส่บานๆอะก็เอาไปนะคะ ก็ทำตามใจลูกค้าเลยค่ะนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ ช่วงชายก็จะบานๆค่ะ คือเขาต้องการใส่แบบให้บานๆหน่อยนะคะ ก็เป็นแบบนี้ค่ะ วิธีการเนี่ยก่อนจะเข้าโครงเนี่ยอันนี้เป็นขอบนอกตัวนะคะ ไม่ใช่ขอบในตัวนะ คือเราวางปกติแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ก็คือกลิ้งไปตามปกติเลย แต่ขอบเนี่ยเราใช้ผ้าตรงๆค่ะ ผ้าตรงๆเย็บนะคะ ช่วงเย็บก็ระวังหน่อยนะคะ เพราะว่าเขาจะชอบบิดค่ะ ถ้าผ้าตรงๆนะ ผ้าตรงๆก็แค่ใส่กาวนะคะ ไม่ต้องใส่ผ้าเคมีนะ เพราะว่าเขาจะแข็งเกินไปค่ะ นี่จ้าก็เป็นแบบนี้ ข้างหลังก็เป็นแบบนี้นะคะ สรุปแล้วมีรอยต่ออยู่ตะเข็บข้างค่ะ ก็ใครสนใจก็ไปลองทำดูได้นะคะ ช่วงป้ายนี่ก็คือเหลือมากน้อยก็แล้วแต่ไซส์ของเจ้าของนะคะ ถ้าใครตัวใหญ่ก็จะเหลือน้อย ตรงนี้อาจจะเหลือสักนิ้วหนึ่งครึ่งนิ้วก็ได้ค่ะ อันนี้อ้อยก็จะโค้งโค้งแล้วก็เย็บพับข้างใน ส่วนสำหรับตรงนี้ก็มีการเย็บล็อก เย็บล็อกตามเส้นเนี่ยค่ะ หรือว่าถ้าตัวไหนมองดูไม่มีเส้นเราต้องสอยจิก จิกเป็นเขาเรียกว่ากลึงเป็นช่วงๆนะคะ คือไม่ต้องสอยหมดนะ เพราะว่าถ้าสอยหมดอะตรงเนี้ยเราจะมองดูตึงรั้งมากเกินไปแล้วถ้าเราสอยไม่เนียนอะเขาจะเห็นเป็นรอยปุ่มๆนี่ แต่อันนี้ก็คือเรามีเส้นให้ดูเส้นเย็บตามเส้นขวางนี้ค่ะ ก็จะมองดูเรียบเนียนนะคะ ทุกคนเป็นแบบนี้จ้า สำหรับผ้าถุงป้ายเปิดตลอดมีตะเข็บข้างนะคะ ใครสนใจก็ไปทำตามได้นะคะ
มาค่ะทุกคนมารับชมผ้าถุงสีชมพูกันต่อนะคะ คือเจ้าของเดียวกับผ้าถุงสีน้ำเงินตัวเมื่อตะกี้นะคะ ก็ตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันค่ะนะคะ ก็เป็นป้ายเปิดตลอดเหมือนกันนะคะ มีตะเข็บข้างค่ะ แต่ตัวนี้เราจะมีการสอบชายสองเซนนะคะสำหรับตัวนี้นะ แต่ตัวสีน้ำเงินอ่ะคือเขาเอาชายตรงเลยค่ะ แต่ต้องการให้มีตะเข็บตะเข็บข้างเฉยๆ การที่มีตะเข็บข้างเพราะว่าเราต้องการที่จะต่อลายผ้านั่นเองค่ะ เพราะว่าถ้าเราเพราะว่าผ้า
ผ้าไหมแบบนี้คือเขาจะเป็นผ้าหน้าแคบค่ะ เพราะฉะนั้นเราเลยต้องต่อตะเข็บเพื่อให้เขาอยู่ข้าง ไม่งั้นตะเข็บตรงที่เราเห็นตรงนี้เขาจะไม่ซ่อนอยู่ใต้ป้าย เขาจะไปอยู่กลางหลังแทน ซึ่งมันมองดูไม่สวยนะคะ แต่ทีนี้เราจะเห็นว่ากลางหลังเขาจะเรียบๆค่ะ ถ้าเรามีการตัดต่อลายแบบนี้นะคะ ก็จะต้องต่อซ่อนลายอยู่ใต้ป้ายแบบนี้ค่ะนะคะ ก็คือวิธีการต่อก็อย่างที่บอกว่าต่อผ้าก่อนรีดแบหลังจากนั้นเราถึงรีดกาวทับลงไปเลยค่ะ สรุปง่ายๆว่ากาวเราจะไม่มีการต่อนะคะนะคะ รีดแล้วเราก็เนี่ยมีการเย็บล็อกลายผ้าให้ได้แบบนี้ค่ะ ข้อดีของการติดตะขอแบบนี้ป้ายเปิดตลอดน่ะเราสามารถที่จะเลื่อนตะขอได้ง่ายอย่างที่บอกอ่ะคนนี้เขาจะชอบติดตะขอสองไซส์ค่ะ เอว สามสิบเอ็ด และ สามสิบสอง นะคะ วิธีการติดก็คือเราเพิ่มแค่ตะขอตัวล่างเท่านั้นเองค่ะ
นี่ก็เป็นตัวที่สามแล้วนะคะอ่ามีแถมท้ายอีกตัวหนึ่งค่ะลืมไปนะคะ ตัวนั้นจะเป็นมีตะเข็บข้างแต่ผ่าด้านในเหมือนกันค่ะ เชิญรับชมเลยจ้า
ค่ะพาดูผ้าถุงตัวนี้นะคะ นี่อ้อยมีสอนสร้างแบบไปแล้วนะคะ แต่ว่าแบบที่เราสอนสร้างก็คือแบบนี้นะคะ ทุกคนเป็นผ้าถุงสำเร็จ มีตะเข็บข้างแต่ไม่ใส่ซิป เมื่อไม่ใส่ซิปเราเลยต้องเจาะตรงนี้เพื่อให้ใส่สะโพกได้นะคะ เพราะฉะนั้นการทำผ้าถุงแบบนี้จะทำให้เราเลื่อนตะขอได้ง่าย อ้วนขึ้นหรือผอมลงก็จะทำให้เราใส่ตะขอได้แบบง่ายๆค่ะนะคะ นี่เป็นแบบนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกว่าเมื่อไม่มีซิปเราก็เลยไม่ต้องล็อกตรงนี้ไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราจะได้เปิดตรงนี้เพื่อใส่สะโพกขึ้นค่ะ
ค่ะเราก็มาดูผ้าถุงตัวเมกกี้นะคะ ว่าตอนที่ยังไม่ได้ใส่ขอบนะคะ ก็จะมีขอบต่างหากนะคะ นี่ตอนนี้ตอนที่ว่าหลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วก่อนที่จะใส่ขอบนะคะพาดูนะคะว่า เราจะมีการผ่าด้านในค่ะสำหรับผ้าถุงทรงนี้นะคะ ก็เป็นการสร้างแพทเทิร์นเหมือนกันนะคะ แล้วก็จะมีตะเข็บข้างค่ะ แต่ว่าเราจะไม่มีซิปเท่านั้นเองนะคะ ก็เป็นป้ายเปิดเหมือนกันนะคะ เพียงแต่มีการเย็บล็อกอยู่ ข้างล่างและก็ข้างบนตรงผ่าน่ะเราจะผ่าอยู่ที่ประมาณเก้านิ้ว ที่ผ่าเพราะว่าเราไม่มีซิปนั่นเองนะคะ คือเราจะต้องหย่อนสะโพกลงตรงช่วงรอยผ่าน่ะ ค่ะ เราก็จะเห็นว่าการทำผ้าถุงเนี่ยมีหลายแบบหลายทรงมากเลยนะคะ นี่เป็นสิบ สิบแบบนะคะที่อ้อยทำเนี่ยนี่ก็คือมาให้ดูแค่ส่วนหนึ่งค่ะ ว่าป้ายเปิดนะคะ ว่าสำหรับมีตะเข็บข้างนะคะ วิธีการทำก็มีแตกต่างกันไป ใครชอบแบบไหนก็ลองไปทำตามได้นะคะ อ้อยมีสอนให้ดูได้หมดเลยค่ะนะคะ ก็เข้าค้นดูที่ playlist ของผ้าถุงนะคะ ทุกคนนะคะ ชอบแบบไหนก็ไปทำตามได้ค่ะนะคะทำแล้วเป็นอย่างไรก็เข้ามาคอมเมนต์บอกเล่าสู่กันฟังบ้างนะคะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะคะ ก็เพื่อให้ไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ก็จะพยายามลงคลิปให้ทุกคนได้รับชมกันบ่อยๆนะคะ สวัสดีจ้า